สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะกับทิพย์เกษรค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำแรนดอมกันนะคะ กับหัวข้อที่ว่าใครจะติดต่อมาหาคุณนะคะ ใครจะติดต่อมาหาคุณค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ มอบให้กับเพื่อนๆสำหรับแรนดอมนี้นะคะ คุณจะเป็นใครก็ได้แต่คนคนนี้ เขาจะติดต่อมาหาคุณค่ะ ใช่คนที่อยู่ในใจคุณหรือเปล่าเนาะ King of Swords นะคะ เราจะอ่านไพ่กันทีละใบเลยก็แล้วกันนะคะสำหรับแรนดอมนี้ คนที่จะติดต่อมาหาคุณเนี่ยเป็นชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมค่ะ เป็นคนที่ดูนิ่ง ดูมีอีโก้ ดูมีความทะเยอทะยาน มีความมั่นใจในตัวเอง ดูเป็น artist ด้วยนะคะ แล้วก็ชอบแต่งตัวเรียบหรูดูดี แต่ชอบแฟชั่นเกี่ยวกับในเรื่องของสีสันในเรื่องของผมนะคะ คนนี้จะชอบเปลี่ยนสีผมบ่อย หรือว่าชอบแบบ ให้ผมของตัวเองเนี่ยเป็นส่วนที่มีสีสันที่สุดในร่างกาย แต่จะแต่งตัวเรียบหรูดูดี มีอะไรนะ <laughs> มีสไตล์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูดีค่ะ ดูดีอ่ะ ก็ออกแนว artist นิดนึง รูปร่างหน้าตาดีนะ เป็นคนตัวสูงนะ รูปร่างสูงเพรียว สูงโปร่ง หุ่นดีเลยแหละ แล้วก็ได้ไพ่ Two of Swords นะ ชาวธาตุลมมาแรงนะคนนี้นะคะ คนนี้จะมีการติดต่อสื่อสารกับคุณในสื่อโซเชียลออนไลน์ แชทกับคุณคุยกับคุณ แต่ก็ไม่รู้ว่าในตอนนี้เนี่ยเขายังคุยกับคุณอยู่หรือเปล่านะ เพราะว่าเราเปิดไพ่กันทีละใบ คุณกับเขาอาจจะยังไม่เคยได้เจอกันก็ได้ แต่ว่าเคยติดต่อสื่อสารกันแล้ว เคยรู้จักกันแล้วในสื่อโซเชียลนะคะ Knight of Wands ออกมาบอกว่าลักษณะนิสัยของคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ มีแรงบันดาลใจแล้วก็มีไฟในเรื่องของการทำงานมากๆ งานสำคัญที่สุดในชีวิตของเขาเลยล่ะในตอนนี้นะคะ มีพลังงานของธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูค่ะ ชัวร์เพราะเลยจริงๆ ถ้าเราเปิดกันจริงๆนะ มันก็จะขึ้นมาทั้ง4ธาตุนี่แหละ <laughs> นะคะ โอเค ชัวร์เพราะเลยก็คือธาตุดินพฤษภกันมังกร เป็นคนที่วนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณนี่แหละ แต่ ไม่ได้อยู่ใกล้ๆกัน เพราะว่าไพ่ใบนี้ออกมาบอกแล้วว่า คือการสื่อสารอยู่กันคนละที่อยู่ไกลๆกันเลยค่ะ Chariot อ้าว Chariot ก็มานะคะ แน่นอนค่ะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยน่าจะมีปัญหาขัดแย้งกันนะ คนละทิศคนละทางเลย คือมันมีบางเรื่องที่แตกต่างกัน เช่น การที่คุณไม่ได้คุยกันเนี่ย ในตอนนี้เนี่ย อาจจะเป็นในเรื่องของการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกัน ความแตกต่าง เช่นในเรื่องของภาษา ในเรื่องของวัฒนธรรม ทัศนคติ แต่คุณกับเขามีความแตกต่างกันแน่นอน ดูเหมือนว่าเขาเป็นคนไกลที่เป็นคนที่ต่างวัฒนธรรมกับคุณนะคะ อาจจะต่างภาษากันด้วย แล้วก็เชื่อว่าคุณกับเขาน่าจะมีอะไรที่มีปากมีเสียงกัน เขาเป็นคนที่ เป็นคนมั่นใจในตัวเองเนาะ <laughs> แล้วอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับก่อนที่คุณกับเขาเนี่ยจะไม่ได้พูดคุยกันหรือว่าเงียบหายจากกันไปเนี่ย มองว่าเงียบหายจากกันไปนะ เขาน่าจะมีปากเสียง เขาน่าจะเป็นคนที่นั่นแหละ เป็นคนที่ว่าคุณแหละ แรงๆเลยแหละ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าน่าจะเป็นคนที่เจ้าอารมณ์ด้วย มั่นใจตัวเองด้วย แล้วก็คิดว่าตัวเองเป็นคนที่ถูกต้องเสมอด้วย เขาก็เลยว่าอะไรคุณก็ไม่รู้ ก็เลยทำให้คุณงอนนะ พอคุณงอนแล้วคุณก็ไม่คุยกับเขาเลย อาจจะเป็นชาวกรกฎได้นะคะ ถ้าเป็นราศีนี่ก็ราศีกรกฎ Seven of Wands ที่จริงเนี่ย ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย มันก็มีการเคลียร์กันอยู่นะ เขาก็พยายามเคลียร์ความเข้าใจปรับความเข้าใจกับคุณอยู่นะ ก็คงจะรู้สึกแหละว่าตัวเองก็ผิดแหละนะ ประมาณนี้นะ ก็ผิดแหละ แล้วก็น่าจะเคลียร์กับคุณด้วย ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้คุณกับเขาเป็นยังไงนะคะ แต่เชื่อว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการเคลียร์กัน โอ้ ไพ่3ถ้วยนะคะ เขาคนนี้นะคะ เขาคนนี้กับคุณเนี่ย เชื่อว่าในตอนนี้เนี่ยอาจจะมีการปรับความเข้าใจกันแล้วด้วย คือมันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้อนไปซ้อนมานะ ซ้อนไปซ้อนมา ซ้อนมาซ้อนไปตรงที่ว่าเคยแบบต่อว่าคุณไปแล้วครั้งหนึ่ง หรือมีเรื่องอะไรกับคุณไปแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็เงียบหายกันไปแล้ว แล้วก็เคลียร์กับคุณแล้ว แล้วก็ ที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีการปรับความเข้าใจกันแล้วด้วยค่ะ เอาละสิ เอาละสิ สนุกละนะคะ <laughs> ปรับความเข้าใจกันแล้วด้วย แล้วก็ Strength นะคะ เขาหรือคุณอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ หรือว่าคุณก็อาจจะเป็นชาวสิงห์ก็ได้ แต่ว่าด้วยตัวของเขาเองเนี่ย เป็นคนที่มีความเป็นสุนัขจิ้งจอกก็แล้วกันนะคะ หมาป่าเนี่ยอยู่ในตัวสูงมาก มีความเจ้าเล่ห์ดีกว่า มีความเจ้าเล่ห์ ทีที่ผ่านมาเนี่ยโอเค ปรับความเข้าใจกันแล้ว แต่ความเจ้าเล่ห์ของเขาเนี่ย เขาอาจจะทำให้อะไรกับคุณที่คุณรู้สึกว่า โอ้โห คือ จะสานสัมพันธ์กับเขาหรือจะเป็นแฟนกันหรือจะลองคบหาดูใจกันเนี่ยทำไมคุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยขนาดนี้ทำไมไว้วางใจเขาไม่ได้เลยคุณอาจจะรู้สึกแบบนั้นก็ได้นะไว้ใจเขาไม่ได้เลยอ่ะ ควบคุมเขาก็ไม่ได้ ควบคุมเขาก็ไม่ได้ด้วย ดูดิตีกันตลอดห้าไม้เท้า คุณก็ไม่ยอมเขานะคุณอาจจะเป็นธาตุไฟได้นะหรือคุณอาจจะเป็นชาวสิงห์ได้คุณก็ไม่ยอมเขานะแล้วเขาก็ไม่ยอมคุณด้วยต่างคนต่าง นะเป็นมวยถูกคู่เขาเรียกว่ามวยถูกคู่ห้ำหั่นกันห้ำหั่นกันตลอดเลย เกิดอะไรขึ้นอีกก็ไม่รู้นะระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นอีกตาต่อตาฟันต่อฟันกันอีกแล้วนะคะ ไพ่ Hierophant ใครบางคนเนี่ย อาจจะเป็นคุณนะ รอบนี้อาจจะเป็นคุณนะที่อบรมสั่งสอนเลยทีนี้โอ้โหคุณเหมือนกับว่าไม่ไหวละ จะต้องปราบหมาป่าตัวนี้ให้ได้เจ้าเล่ห์เหลือเกินไม่ไหวละ คุณก็สถาปนาตัวเองเป็นครูบาอาจารย์เลยนะคะสั่งสอนเลยสั่งสอนคุณอาจจะเป็นชาวพฤษภนะสั่งสอนเลยว่าเนี่ยที่เขาเป็นแบบนี้แบบนั้นบลาบลาบลาที่คุณจะสอนในเรื่องของศีลธรรมในเรื่องของความใจร้อนในเรื่องของความเอาแต่ใจในเรื่องของการมั่นใจในตัวเองนู่นนี่นั่นจนทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายแล้วก็รู้สึกแย่บางครั้งคุณอาจจะตะบะแตกที่ สั่งสอนเขาไปเลยก็ได้แล้วก็อาจจะเป็นประเด็นก็ได้นะคะประเด็นขึ้นมาก็ได้อะ อ่านกันไปทีละใบนะจนกว่าจะจบ <laughs> แล้วก็ไพ่ Justice ไพ่ Justice คุณหรือเขาอาจจะเป็นชาวตุลก็ได้นะมันเหมือนกับว่าการที่อาจจะเป็นตัวคุณนี่แหละ Justice กับ Hierophant การที่คุณตรงไปตรงมาเนี่ย พูดกับเขาตรงไปตรงมาเนี่ยมันอาจจะไปแทงใจดำอาจจะทำให้เขารู้สึกยังไงเอ่ยถึงได้ อาจจะงอนคุณไปแล้วก็ได้นะเอาเป็นว่าไอ้สิ่งที่คุณตรงไปตรงมานี่แหละ ยังไงผลยังไงต่อนะคะ ไพ่ The Star อะไรที่มันเป็นความตรงไปตรงมาเนี่ย ที่จริงแล้วถามว่าดีไหมก็ดีนะคุณอาจจะเป็นชาวราศีกุมหรือเขาอาจจะเป็นชาวราศีกุมก็ได้ มองว่าไพ่ใบนี้น่าจะเป็นคุณนะเมื่อคุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมาแล้วเป็นคนที่ใจเย็นเป็นคนที่มีเหตุแล้วก็มีผลพยายามปรับสมดุลพยายามทำให้คนใจร้อนอย่างเขาเจ้าเล่ห์อย่างเขาเนี่ยได้เข้าถึงธรรมะ <laughs> ได้มีความดีในตัวเองบ้างได้เห็นใจคนอื่นบ้างเข้าอกเข้าใจคนอื่นบ้างคุณพยายามปรับ balance ความสมดุลนะคะในชีวิตของเขา แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะคิดยังไงนั่นแหละ โอ้ยตายแล้ว คุณอบรมสั่งสอนเขาแล้วคุณก็ทำให้เขาเครียดมากทำให้เขาคิดมากอุ๊ย ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ยังไม่เคย นะคะยังไม่เคยมีใครนะคะมาอบรมสั่งสอนเขายังไม่เคยมีใครมาแบบ อันนี้ขอปิดนะ ไพ่ที่ปิดมาใน9ไม้เท้าด้วย <laughs> ยังไม่เคยนะเลข9กับเลข9ยังไม่เคยมีใครมาว่าเขายังไม่เคยมีใครมาอบรมสั่งสอนเขากล้ากับเขาได้ขนาดนี้คุณทำให้เขาเครียดแล้วคุณก็ทำให้เขาคิดมากแล้วคุณก็ทำให้เขารู้สึกน้อยอกน้อยใจมากๆคุณกล้าว่าเขาอย่างนี้ได้ยังไง <laughs> ไม่เคยมีใครมาว่าเขาอย่างนี้เลยนะคุณกล้ากับเขาเชียวเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ แล้วก็ไพ่ Five of Cups สาเหตุนี้นะคะที่ทำให้คุณอาจจะโกรธเขาแล้วก็ไม่คุยกับเขาเลยแล้วก็ทำให้เขาไม่คุยกับคุณเลยเพราะเขาน้อยใจคุณมากๆคุณกล้าคุณกล้า คุณกล้าคุณไม่กลัวหมาป่าตัวนี้นะคะคุณซื่อตรงแล้วคุณก็อบรมสั่งสอนเขาจนทำให้เขาเนี่ยโอ้โฮแบบแทบจะร้องไห้เลยนะคะ แล้วทีนี้การที่คุณกับเขาไม่ได้คุยกันเนี่ยสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เกิดขึ้นก็คือทำให้เขาเสียใจทำให้เขารู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันล้มเหลวมันไม่เป็นท่า อาจจะเป็นตัวของเขาเองก็ได้ที่เขากำลังสำนึกอยู่ในตอนนี้ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ทำให้ครอบครัวเอ๊ยไม่ใช่ครอบครัวนะคะคือความสัมพันธ์เนี่ยมันล้มเหลว มันพังลงการเงียบหายออกจากกันไปทำให้เขารู้สึกเสียใจมากๆเลยในตอนนี้นะคะรู้สึกผิดและรู้สึกเสียใจจริงๆ King of Wands เชื่อค่ะ การที่คุณอบรมสั่งสอนเขาไปในตอนนั้นนะคะทำให้เขาเนี่ยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองเขาเริ่มจะเป็นคนที่มีเหตุมีผลมากขึ้น แล้วก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนปรับปรุงตัวเองมากขึ้นยังมีความเป็น artist อยู่ยังเขาเรียกว่ายังมีความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยอยู่ 80% แต่อีก 20% เนี่ยคืออ่อนโยนมากขึ้น พยายามที่จะคิดแล้วก็พิจารณาเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น ปรับ energy ลงมาเป็น King of Wands นะคะจาก King of Swords นะก็ดีอะก็ดีขึ้นเยอะเลยอะ ดีขึ้นเยอะเลยแล้วตอนนี้นะคะ จริงๆไม่ได้อยากถามไพ่นะอยากจะให้ไพ่ออกมาเล่าเรื่องราวเลยของเขาเลยของคนที่กำลังจะติดต่อคุณมาเนี่ย เขาคิดถึงคุณค่ะ Six of Cups แน่เขาจะมางอนง้อคุณเขาจะมาขอโทษคุณเขาจะมาขอโอกาสคุณ แล้วเขาก็จะบอกว่าเรากลับมาคืนดีกันได้ไหมเขาเข้าใจในสิ่งที่คุณพูดนะแล้วเขาก็ตอนนี้กำลังปรับเปลี่ยนตัวเองอยู่กำลังแก้ไขตัวเองอยู่ให้โอกาสเขาเถอะ นี่ไง Six of Cups การที่จะติดต่อกลับมาหาคุณเนี่ยคือจะมาขอ โอกาสนะคะปรับความเข้าใจกับคุณขอคุณคืนดีด้วยนั่นแหละ Three of Wands Three of Wands Three of Wands รอคอยการติดต่อมาหาคุณ คือตอนนี้น่าจะมีการวางแผนนะคะ วางแผนอะไรบางอย่าง หรือคิดแผนอะไรบางอย่าง จะขอโทษคุณยังไง จะพูดยังไง เขาก็คงไม่เคยที่จะขอโทษใคร หรือว่าต้องกลับมางอนง้อขอคืนดีหรือขอโทษใคร เพราะด้วยความที่ว่าเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง อาจจะไม่เคยเจอใครมา สามารถที่จะอบรมสั่งสอนเขาได้ขนาดนี้เนาะ ก็น่าจะตอนนี้มีการวางแผนนะ คิด ทบทวนแล้วก็วางแผนว่าจะเอายังไงดี จะติดต่อยังไงดี จะง้อคุณยังไงดีเนาะ ประมาณนั้น แล้วก็ Four of Cups ตั้งแต่ไม่ได้คุยกับคุณเนี่ย ตั้งแต่คุณได้ทิ้งบทเรียนอะไรบางอย่าง คำสั่งสอนของคุณอะไรไว้บางอย่างเนี่ย ทำให้เขา มันเหมือนกับว่า การที่ได้อยู่คนเดียว การที่ไม่ได้คุยกันนะ เขาได้รู้ว่า เขาไม่ได้ถูกใจอะไรเลย มันทำให้เขารู้สึกเหมือนกับ ได้พิจารณาตัวเองมากขึ้น มีสติแล้วก็อยู่กับตัวเองมากขึ้น และ ถ้าจะมองว่า คุณหยามเขาได้ขนาดนี้ ตอนแรกอาจจะเป็นการหยามหมิ่นเนาะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นความรู้สึกแรกๆที่ยังรับไม่ได้ เขาอยากจะมีคนอื่น เขาจะไปคบคนอื่นก็ได้ อะไรประมาณนี้เขาคิดนะ แต่พอ เวลาผ่านไปเมื่อมีคนอื่นเข้ามา หรือเปิดใจที่จะคบคนอื่นจริงๆ ปรากฏว่าไม่ถูกใจใครเลย ไม่ได้ต้องการใครเลย กลายเป็นว่าอยากอยู่กับตัวเอง แล้วก็ทำให้เขาได้มีสติมีสมาธิในการคิดทบทวนมากขึ้นเมื่อได้อยู่กับตัวเองนะคะ เดี๋ยวนะ เราจะเปิดไพ่กันอีก 4 5 6 7 ใบ เราจะเปิดไพ่กันอีก 7 ใบ นะคะ เกี่ยวกับตัวเขา Page of Laurel ช่วงนี้ ดีขึ้นเยอะนะชีวิต เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ เขาอาจจะเงียบหายจากคุณไปพักหนึ่งเนื่องจากเครียดปวดหัว ร้องไห้เสียใจ รู้สึกน้อยอกน้อยใจ แต่ก็ได้คิดทบทวนนะคะ ได้คิดทบทวนแล้วก็ คำสั่งสอนของคุณนั้นทำให้เขาได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่นะ กลับมาเป็นคนที่น่ารัก กลับมาเป็นคนที่ดูเหมือนกับเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเลยทั้งในเรื่องของการแต่งตัว การติด การเอาแต่ใจนู่นนี่นั่น กลายมาเป็นคนที่มีสาระในชีวิต มีสาระในชีวิตแล้วนะ เริ่มคิดอะไรดีๆเป็นแล้วนะ Hanged Man นะคะ <laughs> คุณทำให้เขาเครียดหนักมากเลยนะ คุณรู้ไหม แต่เขาก็บอกว่าเขาอยากจะขอบคุณคุณนะคะ ที่ให้สติเตือนใจเขา ให้ ทำให้เขาเนี่ยได้เห็นมุมมองอีกด้านหนึ่งของชีวิตที่ มันดีกว่า ในสิ่งที่เขาเป็นเนี่ย มันอาจจะเป็นในเรื่องของค่านิยม ในเรื่องของความคิดแบบไม่เคยมีใครมาให้สติเขาได้ขนาดนี้ เขาก็คิดว่านั่นคือสิ่งที่เท่ แต่เมื่อคุณให้มุมมองหรือความคิดของเขาอีกด้านหนึ่งเนี่ย มันทำให้เขาได้เห็นธรรมมีแล้วกันนะ เห็นโลกอีกซีกหนึ่งที่มันสวย ที่มันสวยมากนะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่เข้าไปเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนโลก เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนชีวิตของเขาแหละนะ ขออีกนะคะ อีก 5 ใบ Eight of Swords โอ้โห เหมือนกับแช่แข็งตัวเองเนี่ย อยู่กับตัวเองเนี่ยพักใหญ่เลย คำพูดของคุณนั้นมันเหมือนไปเปิดโลกของเขาจริงๆค่ะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขามั่นใจในตัวเองมากเลยนะว่าตัวเขานั้นถูกต้อง เขาไม่เปิดรับฟังใครเลยอะ ไม่ว่าใครจะพูดอะไรก็แล้วแต่นะ เขาก็ไม่เปิดใจรับฟังเลย เขาอยู่กับตัวเอง เขาอยู่แบบผูกมัดตัวเองอยู่ตรงเนี้ย อยู่ในจุดของเขา อยู่ในที่ของเขา เขาไม่เปิดใจรับฟังใครเลย แต่ที่จริงแล้วถามว่าเขาว่าเปิดใจรับฟังคุณไหมก็ไม่นะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าคุณบอกกับตัวเองว่า เออ เป็นยังไงเป็นกัน เขาจะต้องได้โดนคำสั่งสอนจากฉันซะบ้างแบบเนี้ยค่ะ <chuckles> ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ฟัง ตอนนั้นเขาอาจจะตะลึง อาจจะณจังงังไปเลยก็ได้ที่คุณว่าเขา ที่คุณสั่งสอนเขา ที่คุณแบบ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณอะไรที่ซ่อนอยู่ในใจของคุณเกี่ยวกับตัวเขาอะ คุณก็พูดไปหมดเลย คุณก็บอกไปหมดเลย เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณดูไพ่ใบนี้นะ ถ้าอันนี้นะ คือมันเหมือนกับว่าน่าจะเป็นเขาที่คอยแบบ คอยว่าคุณ คอยตำหนิคุณ คอยนู่น คอยนี่คุณ เหมือนคุณไม่มีตัวตน เหมือนคุณเป็นคนที่ไม่มีแบบสมองที่จะแบบคิดเองอะไรเอง อะไรแบบนี้ค่ะ เขาน่าจะมองคุณแล้วคุณก็อดทนมากนะคะ <chuckles> ถึงเวลาที่คุณจะเอาอะ เป็นไงเป็นกันเนี่ย คุณก็จะใส่ ใส่ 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 ใส่เขา ถึงจะเขาจะไม่รับฟัง สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องได้ยินที่คุณพูดนะ ขออีก4ใบนะคะ Six of Swords เลย ตอนนี้รู้สึกสำนึกนะ รู้สึกสำนึก รู้สึกเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำอะไรกับคุณไว้ เขารู้สึกสงสาร เขารู้สึกเอื้ออาทร รู้สึกเห็นอกเห็นใจเป็นแล้ว ใจดีเป็นแล้ว เขาสงสารคุณ คือตอนเนี้ยถ้าเขานึกถึงอดีตที่ผ่านมาว่าเขาอะว่าอะไรคุณไว้บ้าง เขาทำอะไรคุณไว้บ้าง ตอนนี้เขารู้สึกสงสารคุณมากๆ ว่าคุณต้องเจอกับอะไร อดทนอะไรกับเขาบ้าง ตอนนี้เขาเอื้ออาทรคุณมากๆเลยนะคะ รู้สึกสงสารแล้วก็เห็นใจคุณมากเลยอะ <chuckles> Eight of Cups ในตอนนี้เขาน่าจะรู้ตัวแล้วนะคะว่า คุณเป็นคนเดียวที่เข้าถึงอารมณ์และเข้าใจในความเป็นตัวเขา และพูดเกี่ยวกับความบกพร่องจะบอกว่าบกพร่องดีไหม พูดเกี่ยวกับในเรื่องของการที่เขาทำตัวไม่ดี ทุกๆข้อที่คุณบอกนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นคุณคือหนึ่งเดียวที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา ก็ไม่แปลกที่เขาจะ รู้สึกสงสารแล้วก็เห็นใจคุณ แล้วก็ ตอนนี้คุณคือหนึ่งเดียวที่สำคัญมากๆสำหรับเขานะคะ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำได้นะ พิจิกกรกฎมีน The Fool ค่ะ The Fool นั่นหมายความว่าตอนนี้นะคะเขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นกับคุณใหม่ ตอนนี้รู้สึกคิดถึงคุณมากๆ ตอนนี้เปลี่ยนแปลงตัวเองไปหมดเลยจากไม่เหลือ คนเดิมแล้วนะ ถ้าคุณได้เจอเขาในตอนนี้หรือถ้าเขาติดต่อคุณมาในตอนนี้คุณอาจจะจำเขาไม่ได้เลยก็ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาชอบนั้นอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ยากตรงนิดนึงตรงที่ว่าเขาเป็นคนที่ชอบอาจจะชอบไว้ผมยาวหรือดูติดๆนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องผมเนี่ยตรงนี้ค่อยๆเปลี่ยนนะมันเป็นความชอบมากเพราะว่ามันเป็นในเรื่องของ ศิลป์เขาเรียกว่าเป็นแบบพวกศิลป์อะไรพวกนี้ค่ะ แต่ในเรื่องของการแต่งตัวในเรื่องของนิสัยอะไรพวกนี้เขาเปลี่ยนไปหมดเริ่มต้นตัวเองเป็นคนใหม่เลยค่ะ คุณจะได้ new จากเขานะคะทุกอย่างใหม่หมดเลย แล้วก็3ดาบนะคะ ในขณะที่ในตอนนี้เลยณปัจจุบันนี้เลยถ้าคุณกับเขายังไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันถ้าเขายังไม่ได้ทักคุณมาขอให้คุณได้รู้ว่าเขารู้สึกเจ็บปวดมากๆแน่นอนค่ะเร็วๆนี้เขาจะติดต่อคุณมานะคะถ้าอย่างนั้นขอไปดูความรู้สึกของเขากันสักนิดนึงนะคะว่าในตอนนี้เนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง เขาคิดยังไงเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ เขาคิดยังไงเขารู้สึกยังไงคุณบ้างโอ๊ยตายแล้วคุณไพ่แฮงแมนกับไพ่แฮงแมนมาชนกันเลยอะ <laughs> ตอนนี้เขาทุกข์ทรมานมากเลยค่ะนั่นแปลว่าเขาคิดถึงคุณที่สุดเลยอะ เขาไม่มีความสุขเลยนะในตอนนี้ ดูสิเหมือนไฟแผดเผาเลยอะเหมือนความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นอันนี้คือไพ่5ไม้เท้าถูกไหม อันนี้ก็5ไม้เท้านะอันไหนอะ อันเนี้ย เนี่ยขึ้นมาตรงกันเนี่ย2ใบละ ความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นที่ทะเลาะกันอะไรกันน่ะต่างคนต่างไม่ยอมกันเนี่ยตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เขามองคุณสิ่งที่เขาว่าคุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมันเหมือนไฟที่เผา ของเขาในทุกๆวันแล้วล่ะในตอนนี้ทรมานมากๆเลย โอ้ย6ดาบนะคะ เจ็บปวดเหลือเกินค่ะ ตอนนี้ นอนอยู่ นอนจมกองอยู่ นอนจมอยู่บนกองเลือดอ่ะ อุ้ย เลือดใกล้หมดตัวแล้วนะคะ สงสารจังเลย เขากับคุณน่าจะไม่ได้คุยกันมาเนี่ย 6 วันไหม 6 สัปดาห์ไหม 6 เดือนไหม เป็นไปได้นะคะ เป็นไปได้ 5 ดาบ ตอนนี้รู้สึกยังไงคะ โอ้ย รู้สึกถึงความขัดแย้งที่มันไม่ยุติธรรมกับเขาเลย เขาก็มีคนที่ดีๆอยู่ในชีวิตแล้วนะ ถ้าจะมองดีๆเนี่ย รูป5ดาบอันนี้เป็นรูปดาว5แฉกนะ ดาว5แฉกก็คือ ความหวัง คุณอะตอนนี้เนี่ยคือความหวังนะ หวังว่าการติดต่อกลับมาของเขาเนี่ยจะได้รับการตอบรับที่ดี ขอเปิดไพ่ Romance Angel ให้กับ ข้อความในใจของเขาก็แล้วกัน ถ้าเขาบอกคุณได้ในตอนนี้นะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณบ้าง เขาอยากบอกอะไรกับคุณบ้าง คุณคือคนที่ดึงดูดเขามากที่สุดเลย มัน attract อะ <laughs> คือเวลาที่ได้คุยกับคุณนะรู้สึกมันโรแมนติกอะ ความโรแมนติก หรือทำให้เขารู้สึกมีความสุขมากๆลึกๆแล้ว เขาอาจจะไม่เคยรู้ตัวนะในตอนนั้น แต่วันที่ไม่ได้มีคุณเนี่ย เขาถึงได้รู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะขาดคุณได้เลยนะคะ เขาปิดกั้นตัวเองนะ เขาปิดกั้นตัวเองแล้วก็ เปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเองด้วย ปิดกั้นตัวเองที่การที่ไม่ได้ติดต่อกับคุณไปหรืออะไรไปเนี่ย เขาก็คงจะเหมือนกับ ความอิสระในตัวเองเนี่ย มันทำให้เขาเสียผู้เสียคน มันทำให้เขาเป็นอย่างนั้น แต่การที่คุณอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่คำพูดของคุณเนี่ยมันไปตีกรอบเขา ทำให้เขาต้องมาปรับปรุงแก้ไขตัวเองนะคะ ข้อความที่เขาอยากบอกกับคุณ คุณคือ The One ของเขานะ คุณคือหนึ่งเดียวของเขาเลยค่ะ ไม่มีใครสามารถมาแทนที่คุณได้จริงๆ ขอให้เราได้กลับมานะคะ เรียนรู้ซึ่งกันและกันอีกเถอะ ได้โปรดให้โอกาสเขา เขาจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นค่ะ อยากจะให้คุณเปิดใจนะคะ อีกรอบหนึ่งเนาะ คุยกันอีกรอบหนึ่งนะ เรียนรู้กัน เขาจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้น อาจจะเป็นคำสัญญาจากเขานะคะ ได้โปรดให้อภัย ได้โปรดให้อภัยเขาด้วยนะ ให้อภัยเขาเถอะ เขาสำนึกผิดแล้ว กลับมารักกันใหม่นะคะ กลับมารักกันใหม่ คือถ้าเป็นตรงนี้เนี่ย คือจะต้องบอกว่า new love ใช่ค่ะ รักครั้งใหม่กลับมารักคนใหม่ก็คือกับคนเก่านี่แหละ เราเป็นรักกันใหม่นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นรักครั้งใหม่ของกันและกันนะ กลับมารักกันใหม่เนี่ย แนวนี้เนาะ มีคุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ทำให้เขามีความสุข แล้วก็รู้สึกแบบโรแมนติกที่สุดเลย เขาไม่เคยเจอใครที่รู้สึกแบบนี้มาก่อน ก็คุณดึงดูดเขามากเลยอะค่ะ โอ้ เขาอยากจะบอกว่า เขาเชื่อว่าคุณน่ะคือเนื้อคู่ของเขานี่ปิดท้ายด้วย soulmate เขาเชื่อว่าคุณน่ะคือเนื้อคู่ของเขา โอเคนะคะ และก็เร็วๆนี้แหละค่ะ เขาจะติดต่อมาหาคุณนะคะ คุณยินดีต้อนรับเขาไหม การเปลี่ยนแปลงของเขาที่ดีขนาดนี้ อ่ะ โอเคนะคะ ถ้ายินดีต้อนรับก็พิมพ์ไว้ใต้คลิปนะคะว่ายินดีต้อนรับคนที่กำลังจะติดต่อมาหาคุณคือคนนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้ค่ะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจกดไลค์กดแชร์ Subscribe ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่แชร์ประสบการณ์ความรักนะคะ มาให้เราอ่านเสมอแล้วเราก็จะไปกดหัวใจให้ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ